ครับ วันนี้พี่โต้งก็มาไลฟ์ขายบ้านครับเป็นบ้านทาวน์โฮมครับผม อยู่โครงการคิวทาวน์วัดประดู่นะครับ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ สามนอนสามน้ำนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวาเป็นหลังริมนี่นะครับผม หลังนี้หลุดจองมาหลายรอบแล้ว วันนี้ทางเจ้าของบ้าน ได้เชิญแม่หมอกับพ่อหมอมาทำพิธีนะครับ มาทำพิธี ให้บ้านขายง่ายสะดวกสะดวกหน่อย ผมก็เลยจัดการ ทำไลฟ์เลยนะครับ จะเป็นห้องริมนะครับ สามนอนสามน้ำนะครับผม ครับ ล่างก็จะเป็นห้องโถงแล้วนะครับ ด้านล่างจะมีห้องน้ำหนึ่ง แล้วก็มีห้องครัวครับ ด้านหลังคือต่อเติมแล้วนะครับ มีลูกกรงเหล็กดัด อะไรพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนนะครับ เนื่องจากว่าทำเลใกล้เซ็นทรัลและก็บขสสุราษฎร์ธานีนะครับ บ้านขายตามสภาพนี้ หลังนี้ขายเพื่อปลดหนี้ธนาคารจริงๆนะครับ ขายเพียงแค่สองล้าน ราคาประเมินเกินแน่นอนนะครับผม ด้านบนนะคือจะมี สามห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำนะครับ ด้านหน้าที่ผมชี้นี่คือเป็น master bedroom นะครับ master bedroom ครับผม master bedroom มันจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะมี มีระเบียงด้วยนะครับ มีระเบียงด้วย มีแอร์ให้นะครับ ห้องน้ำส่วนตัวแล้วจะเป็น master bedroom เป็นห้องนอนด้านหน้านะครับ มีเชิงเลย มีระเบียงด้วย แล้วก็จะมีห้องนอนอีก สองห้องนะครับ ที่เป็นห้องนอนเล็กนะครับผม เนื่องจากเป็นห้องริมครับ อากาศจะถ่ายเทนะครับ ส่วนห้องสองห้องนี้ก็ใช้ห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะเป็น สามนอนครับผม สามน้ำ ห้องริมเป็นทาวน์โฮมสองชั้น คิวทาวน์นะครับผม วัดประดู่ เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ ขายเพียงแค่สองล้านบาทนะครับ ถ้าหากว่าผู้กู้ มีเครดิตดีกู้ได้เกินแน่นอนนะครับ สนใจ ก็ติดต่อพี่โต้ง อี อาร์ เอ นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง ครับ ทาวน์โฮมสองชั้นสามนอนสามน้ำ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวา วัดประดู่สุราษฎร์ธานีเดินทางสะดวก ขอบคุณครับ